อนิเมชั่นอาบน้ำฝักบัวของฝั่งฮันเตอร์สาว
มีแก่พวกมาด้วย สีท่าของสีที่คือธรรมดากว่าที่คิดค่ะ feel มันออกมาเล่นน้ำฝนมากกว่าอาบน้ำที่แน่ๆใช้รองพื้นกันน้ำแน่นอน แล้วนี่ก็คือของน้องอุ้ยอ้ายเองค่ะ สภาพเหมือนเต้นขอฝนมากๆและนี่ก็คือของแม่งู skin โทมิเอ
เน้นล้างเท้าค่ะ skin มีเท้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วลูกงูคือไม่อาบน้ำค่ะน้องเล่นน้ำส่วน skin ที่มีหางนั้นแม่งูกูขัดรักแร้
ไม่มีขาให้ดูแลก็ต้องขัดรักแร้นี่แหละ
ส่วนลูกงูจะเลิกเล่นน้ำกี่โมงก็ไม่รู้และนี่ก็คือคุณแมรี่
น้ำที่มาจากฝักบัวก็ต้องมาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์เท่านั้นไม่งั้นไม่อาบ
ส่วนท่าทางของอีกร่างก็ไม่ได้ต่างกันค่ะแต่ที่แน่ๆยังหัวสูงเหมือนเดิม ส่วนตัวถัดไปคือแม่แอนของเราเอ้ยแม่ผมไม่ชอบน้ำ
อาบด้วยกันก่อนสิลูก
ไม่เอาอะได้มาอาบน้ำทั้งทีแต่น้องแมวดันไม่ปลื้มค่ะทุกคน และนี่คืออะ แล้วทำไมมาแต่ตัวอย่างนี้ล่ะลูก
เดี๋ยวรถเข็นขึ้นสนิมไงคะพี่เด๋อ
อ่ะงั้นก็แล้วแต่น้องกาลาเทียเลยค่ะแล้วก็ เกรซแค่อาบน้ำหล่อนต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ไหม
แหมพี่เด๋อน้องเกรซก็เป็นพรายน้ำนี่คะถ้าไม่ชอบให้เล่นน้ำจะให้เล่นเหรอคะ
ที่พูดมาก็มีเหตุผลมาต่อกันที่นิกกี้มินาชเอ้ยไม่ใช่ opera singer นะคะทุกคนถ้าอาบน้ำที่โคตรจะตัวแม่ตัวมัม
Let's go to the beach beach.
แล้วก็น้องไอวี่ไอใจ น้องอาบสะอาดแน่นอนนะคะเพราะว่าอาบยันปรสิตเลยค่ะ
สะอาดถึงใจ
แล้วมาในโซนผู้สูงอายุนะคะก็คือคุณยายแม่คาเร่ skin นี้ไม่น่าเหมาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยน skin สักหน่อยนะคะสนิมจะได้ไม่ขึ้นคุณยายไอเดี๋ยวทำดีลูกเดี๋ยวทำดียายเขาดูอาบสนุกดีนะคะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดถ้าอาบน้ำของเสมียน
ใช่ค่ะเกมนี้ไม่มีตัวละครชื่อเสมียน
ป้าว่ามันไม่ยุติธรรม